ภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนไหว้ครูก่อน
อ่ะ
เอาพร้อมด้วยนะไม่ต้องสัมภาษณ์เดี๋ยวค่อยไปเซลฟี่ข้างล่าง
อ่า ครับผมอ่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับร้านฟาตินสลับปี้ครับ นี่เป็นการชักแบบเดี๋ยว
แบบธรรมดาไม่มีไฟ
เดี๋ยวพี่ พิธีกรต้องหลบก่อน <laughs> นี่ฮะเป็นการชักแบบนี้ดูลีลาครับโอ้โห นี่
โอ้
นะ
ย
โอ้โห การชักชา
ยอด
นี่ฮะโอ้โห ดูดูคนนู้นฮะลีลาบิดพลิ้วมากเลยนะลีลาบิดพลิ้วมากเลยนะครับโอ้โหไม่เป็นไรครับถือเป็นประสบการณ์ครับโอ้แต่สองคนนี้ระดับมืออาชีพครับแบบ
ยอดสุดยอด
ระดับมืออาชีพแน่นอนครับ
โอ้ย
นี่ดูลีลาการชัก โอ้โห เวลาไปที่ร้านของเขาก็จะเห็นการชักชาแบบนี้เลยข้างหน้าร้าน
ชานี้กินได้ใช่ไหมเชฟ
กินได้ครับชานี้กินได้เลยนี่หมุนติ้ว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 ต้องเตรียมเกียร์หมอมตาถ้วยทองด้วยนะครับ
ว้า
นี่นะครับอ่านี่การชักหมุนไปนะครับนี่นะฮะจากร้าน อ่า นิสรินขนมเบื้องนะฮะนิสรินขนมเบื้องมาแล้วนะครับนี่ชักไปครับแก้วที่หนึ่งครับชักโอ้โห นี่ชักกันยาวๆครับฟองฟอดไปเลยครับลูกค้านี่ฟองฟอดจริงๆนะฮะชาชักนี้ถ้าใครได้กินนะบอกเลยว่าความมันระดับที่หนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าเขาใช้นมนี่หันหลังด้วยนะฮะนี่หันหลังครับโอ้โห
จาก
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนี่นะการหมุนนะฮะต้องระวังดีๆนะครับผมต้องระวังดีๆไม่เป็นไรครับเขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะถ้าลื่นก็ไม่เป็นไรลื่นบนเวทีครับ
ถ้าเป็นเราขึ้นหัวไปนานเลยครับ
นี่ครับดูครับลีลานี่ครับโอ้โห
โอ้ย
นี่ครับอ่ารอบแรกเสร็จไปแล้วโอ้โหนี่ชนแก้วกันก่อนนี่ครับโอ้โห เปลวไฟโอ้พิธีกรหนีก่อน
ลบก่อนลบก่อน
นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับโอ้โหเปลวไฟใครมีวิถ่ายรูปนะฮะสามารถถ่ายรูปได้โอ้โหนี่ฮะโอ้โห โอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วนี่ฮะจากฟาตินสลาปีนะฮะแล้วก็อีกคนนะครับโอ้โห นี่ฮะจากร้าน อะไรนะ
Walking Street Halal Food Fest by Mubarak Organizer.
ฮะดู ไฟดูไฟก่อน นะ นี่ครับนี่หันหลังฮะโน่นด้านนู้นก็หมุนติ้วติ้วติ้วนะนี่บอกเลยว่าโอ้โหประกายไฟเป็นอะไรที่โอ้โหสวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆนะครับผมนี่ฮะบอกเลยว่าวันนี้นะฮะพ่อแม่พี่น้องชาวบอนอิดได้เห็นของดีนะฮะเขาเรียกว่าจุดเด่นของงานฮาลาลฟู้ดเฟส by มูบารักออร์แกไนซ์นะฮะนี่ฮะรอบแรกนะนี่ ขนมเบื้องนะร้านขนมเบื้องนิสรินยังไม่จบครับกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดรอบครับโอ้โห นี่เดี๋ยวต้องมีการ safety นะฮะทุกอย่างครับนี่ดูประกายไฟครับโอ้โห อลังการงานสร้างครับงานนี้ฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ โอ้โห ห้ามลอกเลียนแบบนะครับเด็กๆนะต้องไปโอ้โห
ระวังระวัง
พิธีกรนี้ก่อน
ระวังเชฟระวัง
นี่ฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆครับนี่ฮะ การชักนี้กีการควงครับนี่ดูการควงไฟฮะ มันเหมือนต่อยมวยไทยเหมือนกันนะ รำมวยไทยก่อนนี่ดูท่าแต่ละท่าครับดูฮะจากร้านฟาติมโอ้ย
ว้าว เออ
นี่ฮะ
สุดมุมนะเชฟ
เฮ้ยเฮ้ยมีทางกระโดดนะ
ไม่มุมมุมไปนะ
นี่ฮะอ่าดูครับจากร้านฟาติมเซราปี้นะแล้วก็นิสรินขนมเบื้องนะสองคนนี้มาในรูปแบบแต่งกายชาวมาลายูครับนี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่ากายปัสนะบนหัวแล้วก็ชุดมาลายูสร้างครับ นะ จากฟูชาชักครับโอ้โหนี่ฟูชานี่ดูครับโอ้โหไฟงดงามประกำตามากเลยนะครับโอ้โหครับจากร้านฟูชาชาครับโอ้โหนี่ครับสุดยอดครับสุดยอดนะฮะดูการหมุนนะฮะจังหวะการจับจังหวะนะฮะถ้าใครหมุนไม่เป็นบนนี้ถือว่าลื่นนะฮะเพราะเป็นน้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับนี่ดูประกายไฟครับใครมีกล้องถ่ายรูปถ่ายมาเลยครับถ่ายมาเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับสุดยอดจริงๆครับกับการชาชักพ่นไฟนะฮะ นี่ฮะโอ้โหดูลีลาก่อนนี่ดูเอวเอวก่อนนะเอวอย่างพริ้วฮะเอวอย่างพริ้วนะ ดูโอ้ไฟดับ ไม่จ่ายค่าครับสวยงามนะฮะบอกว่าว่าบอกเลยว่าเป็น เป็นเชือกเลยสายไฟนี่มาเป็นเชือกเลยนะเนี่ยโอ้โห นี่หมุนติ้ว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 เนี่ยโอ้โห ประสบการณ์นะต้องผ่านการฝึกฝนนะครับต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนานนะครับผมแล้วก็ฝีมือต้องมีนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะต้อง safety นะตั้งแต่ถุงมือปลอกแขนเสื้อผ้ากางเกงแล้วก็ผ้าสารบัญนะการปัสนะครับผมอ่านี่มาในแบบชุดแต่งกายชาวมาลายูสามจังหวัดครับโอ้โหนี่อีกครั้งนะครับนี่อ้าวมาหมุนหมุนติ้ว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 นี่โอ้โหทุกคนโอ้ หายากมากนะครับการโซชโดโซโชว์ครั้งนี้ไกลขนาดนั้น เดี๋ยวไปทางไหนดีอ่านี่ดูครับโอ้โห เนี่ยรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหนี่ โอ้โหประกายไฟนะฮะถ้าไม่เซียนจริงนะ บอกเลยว่าไฟคลอกมือแน่นอนนะฮะเพราะทุกอย่างนะครับต้องมีการ safe นะ safety ตัวเองให้เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็การเล่นกับไฟนะค่อนข้างอันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายนะครับนี่ฮะดูครับหมุนรอบสุดท้ายครับนี่หมุนครับหมุนไปครับนี่ครับหมุนไปครับนี่ฮะ โอ้โห นี่สุดยอดครับอยู่บนนี้ร้อนนะฮะร้อนนะฮะโอ้โหใครมีกล้องถ่ายรูปถ่ายได้เลยครับเพื่อเป็นที่ระลึกว่าวันนี้งานฮาลาลฟู้ดเฟสนี่ขอเสียงปรบมือกับการโชว์